สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนะก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นนะฮะเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมาถ่ายคลิป บรรยากาศการเดินจากจุดของ สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำตรงนี้ครับแล้วก็จะ เดินไปยังจุดของบริเวณพื้นที่ของศูนย์ราชการหรือว่า ศาลากลางจังหวัดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะแล้วก็จะมีทางเดินสกายวอล์คที่จะเชื่อมต่อไปถึงนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ป้ายด้านหน้านะทางออกสามนี่จะไปถนนพระศักดิ์นะครับ แล้วก็ศาลากลางของสมุทรปราการเนี่ยจะอยู่บริเวณจุด ทางออกที่หกแล้วก็ทางออกที่สี่ก็ได้นะครับทางออกที่สี่เนี่ยจะเดินเลี้ยวขวาไปด้านนี้นะ ส่วนบริเวณ ทางออกที่หกเนี่ยก็จะตรงไปด้านนี้นะครับ นะครับตรงจุดนี้นี่ก็จะมีถนนพระศักดิ์นะครับแล้วก็ถนนสุทธิพิรมนะครับจุดของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะอยู่บริเวณพื้นที่ของถนนสุทธิพิรมนะครับ วันนี้นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นบรรยากาศในช่วงเย็นแต่ก็ผู้คนนี่ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับไม่ใช่วัน ธรรมดาจันทร์ศุกร์นะครับถ้าเป็นวันทำงานเนี่ยก็น่าจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ วุ่นวายมากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดก็รถก็อาจจะโล่งหน่อยแล้วก็การใช้บริการบริเวณจุดของ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะไม่มากนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นทางเดินสกายวอล์คที่ทำสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ ส่วนจุดของทางเดินสกายวอล์คตรงนี้ผมมาเดินอยู่ตรงนี้เนี่ย เริ่มเปิดให้บริการตอนประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็เปิดให้บริการช่วงเดียวกับที่สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำให้บริการนะฮะ สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทนะครับ ส่วนจุดของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะอยู่ตรงถนนสุทธิพิรมนะครับ เนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับเดินแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลา ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะฮะ ก็จะเดินไปถึงบริเวณจุดของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ ศูนย์ราชการ ใหญ่เลยนะครับของที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนะครับแล้วก็เดินเลี้ยวขวานะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่ายังไม่เปิดนะฮะ มี กั้นนะครับทางกั้นว่าไม่เปิดให้ใช้บริการ นะครับเดี๋ยวก็จะเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยครับก็จะใช้เวลาเดินระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดบันไดทางขึ้นนะ ทางลงนี่ก็ต้องใช้เป็นบันไดขั้นแบบนี้นะครับ ลงมาก็จะเจอพวกวินมอเตอร์ไซค์ครับที่จะจอดอยู่บริเวณ จุดด้านล่างนะครับ เนี่ยครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีจริงๆครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ สามารถใช้ได้ทั้งทางออกที่หกแล้วก็บริเวณทางออกที่สี่นะฮะ นะครับก็มาถึงเรียบร้อยครับสำหรับ จุดของศาลากลางของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะมีพวกรถยนต์นี่จอด อยู่หลากหลายคันนะครับ รถยนต์ส่วนมากเนี่ยถ้าไม่ใช่วัน ธรรมดาหรือว่าเป็นช่วงที่เลิกงานแล้วเนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ของบรรดาประชาชนทั่วไปนะครับ ที่อาจจะขับรถมาจอดแล้วก็มาออกกำลังกายบริเวณพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นนะครับ นะครับ ตรงนั้นก็จะมีจุดที่ผู้คนเนี่ยมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็รับอากาศเย็นๆนะในช่วงเวลาเย็นแบบนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศวันนี้นี่จริงๆเนี่ยช่วงตอนเช้านี่ฝนตกลงมานะครับ แต่พอสักช่วงประมาณสายๆเที่ยงๆเนี่ยฝนก็หยุดตกนะฮะ ในตรงนี้นี่เป็นหอชมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้นี่ก็เปิดไฟแล้วนะฮะ เดี๋ยวพอค่ำคืนนี่ก็จะ สวยงามนะครับ นี่ครับด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อย่างที่ผมบอกครับใช้เวลาในการเดินจากสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำมาเนี่ยไม่ถึงห้านาทีนะครับ ในระยะทางเพียงสั้นๆเท่านั้นนะฮะ นี่ครับด้านหน้าคือศาลากลางของ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในช่วงเวลาเย็นนะฮะ วันนี้นี่ก็ปิดทำการนะครับไม่ใช่วัน ราชการนะครับ เป็นวัน สุดสัปดาห์นะครับ ก็เลยไม่มีการเปิดให้บริการแก่ประชาชนนะฮะ แต่ก็บรรยากาศตรงนั้นนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ผู้คนนี่มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์ราชการใหญ่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าก็คือสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำครับ สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำเนี่ยก็ตั้งอยู่ในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงสายสุขุมวิทนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศการเดินจากสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนะครับ มายังจุดของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ